สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวอีกแล้วนะคะ ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีกับช่องสาว Ford Promotion นะคะ วันนี้นะคะสาวจะมารีวิวรถตัว เอ็ม วาย ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัว Everest นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Bi-Turbo ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือเป็นสีขาวมุกนะคะ ถ้าเป็นสีขาวมุกก็คือเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับตัวนี้ และก็ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีชุดแต่งอะไรให้บ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้ากระจังหน้านะคะเป็นฟอร์ดนะคะ ตัวใหญ่ F O R D Ford ตัวใหญ่เลยนะคะ เนี่ยค่ะจะมีไฟสามจุดด้านหน้านี้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็น กระจังหน้าแบบเงานะคะ คือกระจังหน้ามันจะมีสองแบบให้เลือกค่ะ เป็นสีดำด้านกับดำเงานะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกทั้งหมดเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ ก็ได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตนะคะ แล้วก็ดูหรูหราเพิ่มขึ้นนะคะ ตรงส่วนตรงนี้นะคะ แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ ก็เป็นเอเวอเรสต์นะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นอะคริลิกสีดำนะคะคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ ตรงส่วนตรงนี้ แล้วก็ ที่สาวเพิ่มเติมให้นะคะ ก็คืออัปเกรดตัว โคมไฟด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็น Bi แอล อี ดี นะคะ ก็คือจะเพิ่มตัววงแหวนเหลี่ยมตัวนี้ให้นะคะ แล้วก็ไฟมัดแตงสามขีดนะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็นไฟ daylight แบบวิ่งนะคะ เป็นวิ่งกลางวันเป็น daylight ก็คือตัวนี้เป็นอัปเกรดก็แต่ว่าใช้โคมเดิมนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมความหล่อก็คือครอบ ไฟหน้าให้เป็นสีดำเงานะคะ อ่าส่วนกันชนหน้านะคะ กันชนหน้าตัวนี้จะเป็นงานพ่นนะคะ จะเป็นพ่นสีดำเงานะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เสาเพิ่มเป็นไฟตัดหมอกหน้าให้นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ส่วนเซ็นเซอร์หน้ายังคงให้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับคนเดินข้ามถนนนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ พร้อมทำงานพร้อมคู่กับกล้องด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ด้านข้างนะคะ จะเป็นคิ้วล้อขนาดสามนิ้วนะคะ ตรงนี้ เป็นแบบสามนิ้วแบบดำเงานะคะ ที่ลูกค้าเลือกนะคะ แล้วก็ที่หล่อสุดๆเลยก็คือจะเป็นลูกค้าเปลี่ยนเป็นยางออฟโรดนะคะ เป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะคะ สองเจ็ดห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็น แม็ก Vapor นะคะ Fuel ตัวนี้เป็น Fuel แท้นะคะ ลาย Vapor นะคะ สีดำเงานะคะ ตรงนี้ ก็เป็นยาง สองเจ็ดห้าห้าห้า ขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นยางที่สามารถ ใช้ได้ทุกสภาพถนนนะคะ เป็น All Terrain นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดู ตัวด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวแก้มข้างตัวนี้ก็คือจะเป็นสีดำเงานะคะ แก้มข้างแล้วก็กระจกหูช้างก็เป็นสีดำเงาเช่นเดิมนะคะ ตรงส่วนตัวนี้ ส่วนบันไดข้างเนี่ยค่ะบันไดข้างปกติรุ่นนี้บันไดข้างก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ แต่นี่ลูกค้าอยากได้เป็นสีดำเงาก็เลยต้องพ่นนะคะ เป็นงานพ่นเป็นสีดำเงาให้ เพื่อให้รับกับตัวพวกมือจับรองเบ้ามือจับพวกนี้ค่ะ ก็เป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมที่สาวเพิ่มเติมให้อีกอย่างคือจะเป็นตัวกันสาดนะคะ แล้วก็ราวหลังคาปกติจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้ แต่นี้ก็คือลูกค้าอยากได้เป็นสีดำเงาก็เป็นงานพ่นพ่นราวหลังคาให้เป็นสีดำเงาด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ฟิล์มสาวติดให้เป็นเซรามิกนะคะ ฟิล์มเซรามิก บานหน้า หกสิบ รอบคัน แปดสิบ นะคะ จะดูดำนิดนึงภายนอก แต่ว่าเวลานั่งภายในก็ดูสบายตานะคะ ช่วยกัน ยู วี ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้ นะคะ แล้วก็ ด้านท้ายตัวนี้สาวแรปหลังคาให้เป็นสีดำด้านนะคะ แรปครึ่งคันนะคะ ประมาณนี้ เป็นสีดำด้าน แล้วก็ โคมไฟท้ายนะคะ จะเป็นตัวใหม่นะคะ จะเป็น จี แอล ซี นะคะ ตัวนี้หล่อเหลามากเลย เดี๋ยวสาวไปเปิดไฟท้ายให้ดูอีกทีนะคะ เป็นไฟ จี แอล ซี นะคะ เปลี่ยนตัวนี้ยกโคมเลย แล้วก็โคมเก่าแล้วก็คืนให้ลูกค้านะคะสำหรับตัวนี้นะ มันจะเป็นแบบไฟวิ่งนะคะสองสเต็ปเปิดไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็โคมด้านในจะเป็นสีดำนะคะ จะเป็นตัวใหม่จะมีอ c เซสซอรี่ให้เล่นเยอะสำหรับตัว Everest นะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวคาดท้ายก็จะเป็น ไฟท้ายคาดตัวนี้จะเป็น Everest เหมือนกันนะคะ พร้อมกล้องมองหลังให้สำหรับตัวนี้นะคะ ทีนี้ตัวกันชนท้ายก็เป็นงานพ่นเหมือนกันนะคะพี่เป็นงานพ่นสีดำด้านที่สีดำเงาสีดำเงาสำหรับตัวนี้แล้วก็ใส่ไฟ เนี่ยค่ะรูปตัว C เป็นทับทิมให้ด้วยนะคะ เพิ่มความหล่อเหลาให้กับตัวรถเวลาวิ่งยามตอนกลางคืน หรือว่าฝนตกก็จะได้มองเห็นท้ายเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวสาวไปเปิด ไฟท้ายให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะพออ่าเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟผ่าหมากนะคะก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็นอ่าเนี่ยค่ะเป็นแบบวิ่งนะคะก็คือเป็นคล้ายๆพวกว่าพวกเบนซ์อะไรพวกนี้ค่ะคล้ายๆกันก็คือดูสวยหล่อเลยนะคะเดี๋ยวสาวเปิด ท้ายให้ดูนะคะตัวนี้จะเป็นเบาะสีพิเศษนะคะก็คือจะเป็นสำหรับรุ่นตัว Bi-Turbo นะคะจะมีเฉพาะตัว Bi-Turbo เท่านั้นนะคะที่จะเป็นตัวสีขาวมุกแล้วก็จะมีเบาะสีคอนยักนะคะให้ลูกค้าเลือกตัวนี้เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับตัวนี้นะ อ่า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะคะตรงส่วนตรงนี้แล้วก็ตัวนี้ที่บรรทุกไว้ด้านด้านหลังก็คือเป็นชิ้นส่วนที่เราได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะคะก็คือตัวเก่าก็คือคืนให้ลูกค้านะคะเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าหรือว่าตัวไฟนะคะก็คือคืนให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะนี่เตรียม ส่งมอบให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะก็เลยมาถ่ายรีวิวให้กับลูกค้าดูก่อนนะคะตัวนี้ เดี๋ยวมาดู ภายในด้านหน้ากันบ้างนะคะ นี่ค่ะถ้าเป็นเบาะสีคอนยักมันก็จะออกสีน้ำตาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงด้านข้างตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลคอนยักเนี่ยค่ะแล้วก็ อ่า มันก็จะดูสว่างนะคะดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแต่ทีนี้ลูกค้าเลือกพรม ห้าดี ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นสีดำด้ายแดงหรือว่าสีดำด้ายอะไรก็คือเลือกได้เลยสำหรับตัวนี้นะคะ อืม แล้วก็ ภายในก็หรูหราเช่นเดิมนะคะก็ถ้าเป็นตัว Bi-Turbo นะคะจะเป็นตัว โฟร์ wheel ก็ปุ่มที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะสามารถมีโหมดสามารถปรับ โหมดโขดหินดินทรายตัวนี้ค่ะเราสามารถปรับได้เลือกได้สำหรับตัวนี้นะคะเป็น โฟร์ wheel full time นะคะสำหรับตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมีซันรูฟนะคะให้กับลูกค้าด้วยสำหรับรุ่นนี้ นะคะเดี๋ยวเปิดซันรูฟให้ดูนะคะ เป็นพาโนรา panoramic มวลซันรูฟเนี่ยค่ะสามารถเปิดได้ นะคะเปิดรับลมได้ อากาศช่วงนี้เย็นๆก็เปิดรับลมก็สบายนะคะ เนี่ยเปิดได้สอง สอง step นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ อ่าเบาะด้านหลังก็ดูสว่างนะคะสำหรับตัวนี้ก็คือจะมีเฉพาะรุ่นตัว Bi-Turbo เท่านั้นนะคะสำหรับเบาะสีคอนยักนะคะเนี่ยค่ะสำหรับ เป็นรถสีขาวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวคือสีขาวธรรมดาจะไม่มีแล้วนะคะ ตัว เอ็ม วาย ยี่สิบ อ่ายี่สิบเอ็ดก็คือจะเป็นสีขาวมุกนะคะ White Pearl อ่าด้านหลังตัวนี้ก็คือจะเป็น ISOFIX นะคะ ก็คือสำหรับล็อกไว้ล็อกเด็กนะคะ เวลาเด็กนั่งด้านหลังก็ จะได้ปลอดภัยนะคะ อ่าด้านข้างก็จะเขียนว่า Bi-Turbo ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อ่า นะคะพอเปิดไฟหล่อแล้วก็คือจะเป็นไฟมัดแตงตรงนี้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็คือถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะก็โทรหาสาวได้เลยนะคะ หรือ add ไลน์ ไอ ดี ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ โทรหาเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หรือว่าเข้าไปติดตามในช่อง YouTube ก็ได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวด้วยนะคะ ช่องสาว Ford Promotion นะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีรถหล่อๆก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ